มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมชลประทาน และหน่วยงานสนับสนุนอีกหลายหน่วยงาน เทคโนโลยีบำบัดน้ำเสียของโครงการมี สี่ ระบบได้แก่ ระบบบ่อบำบัดน้ำเสีย ระบบพืชและหญ้ากรองน้ำเสีย ระบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียม และระบบป่าชายเลนบำบัดน้ำเสีย โครงการรับน้ำเสียมาจากเทศบาลเมืองเพชรบุรี โดยการสูบผ่านท่อลำเลียงน้ำเสียใต้ดิน จากสถานีรวบรวมน้ำเสียบ้านคลองยาว ระยะทางประมาณ สิบแปดจุดห้า กิโลเมตร
สถานีที่สอง บ่อบำบัดน้ำเสีย ระบบบ่อบำบัดน้ำเสียประกอบด้วย บ่อตกตะกอนจำนวนหนึ่งบ่อ บ่อผึ่งจำนวนสามบ่อ และบ่อปรับสภาพจำนวนหนึ่งบ่อ ระบบบ่อบำบัดน้ำเสียทำหน้าที่บำบัดสารอินทรีย์ที่ละลายอยู่ในน้ำเสีย ด้วยกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์แบบใช้ออกซิเจนของจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในน้ำเสีย ทำให้สารอินทรีย์ในน้ำเสียเปลี่ยนเป็นสารอนินทรีย์หรือธาตุอาหาร สาหร่ายสีเขียวขนาดเล็กจะดึงดูดธาตุอาหารเหล่านี้ไปใช้เพื่อการเจริญเติบโต การเติมออกซิเจนให้กับระบบอาศัยกลไกธรรมชาติจากกระบวนการสังเคราะห์แสงของสาหร่ายสีเขียวขนาดเล็กในบ่อบำบัด และอาศัยกระบวนการลมที่ทำให้เกิดการแทรกซึมของออกซิเจนในชั้นบรรยากาศบริเวณเหนือผิวน้ำลงสู่น้ำเสียภายในบ่อ เนื่องจากความแตกต่างของอุณหภูมิด้านบนและด้านล่างของบ่อ จึงทำให้ออกซิเจนจากผิวน้ำลงสู่ก้นบ่อได้ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ภายในบ่อมีออกซิเจนละลายอยู่ และเกิดกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์ของจุลินทรีย์แบบใช้ออกซิเจนตลอดเวลา ในบ่อบำบัดน้ำเสียจะต้องควบคุมจำนวนสาหร่ายสีเขียวขนาดเล็ก ด้วยการเลี้ยงปลากินพืชในอัตราส่วนปลาสี่ตัวต่อพื้นที่ผิวน้ำหนึ่งตารางเมตร ปลาที่สามารถเลี้ยงในบ่อบำบัด เช่น ปลานิล ปลายี่สกเทศ ปลาตะเพียนขาว ปลาทับทิม เป็นต้น และควรมีการจับปลาที่เจริญเติบโตเต็มที่ออกจากระบบบำบัดน้ำเสียทุกหกเดือน
สถานีที่สาม ระบบพืชและหญ้ากรองน้ำเสีย ระบบพืชบำบัดน้ำเสียอาศัยหลักการทำงานร่วมกัน ระหว่างจุลินทรีย์ในดิน จุลินทรีย์ในน้ำและพืชน้ำ โดยใบอ่อนของพืชสามารถลำเลียงออกซิเจนจากบรรยากาศผ่านปากใบและช่องว่างระหว่างเซลล์ มาปลดปล่อยบริเวณรากขนอ่อน ทำให้บริเวณรอบรากพืชมีออกซิเจนแพร่ออกมาให้แก่จุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่บริเวณรอบรากพืช สารอินทรีย์ที่อยู่ในน้ำเสียจะถูกจุลินทรีย์บริเวณรอบรากพืช ย่อยสลาย เปลี่ยนเป็นสารอนินทรีย์ หรือธาตุอาหารที่พืชนำไปใช้ในการเจริญเติบโตได้ พืชที่ใช้ในระบบบำบัดน้ำเสียมี เจ็ด ชนิด ได้แก่ หญ้าสตาร์ หญ้าคาล่า หญ้าโครสครอส หญ้าแฝกอินโดนีเซีย ธูปฤาษี กกกลม และพุทธรักษา พืชแต่ละแปลงจะทำการขังน้ำเสียไว้ ห้า วัน และปล่อยแปลงแห้ง สอง วัน เมื่อพืชเจริญเติบโตจนถึงระยะออกดอก ต้องทำการตัดพืชออกจากระบบ เพื่อให้ระบบคงประสิทธิภาพในการบำบัด โดยพืชที่ตัดออกจากระบบแล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เช่น ทำเครื่องจักสาน ใช้เป็นหญ้าอาหารสัตว์เป็นต้น
สถานีที่ สี่ ระบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียม ระบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียม มีกระบวนการบำบัดเช่นเดียวกับระบบพืชและหญ้ากรองน้ำเสีย แต่แตกต่างกันเพียงระบบการขังน้ำเสียในแปลง โดยมีการขังน้ำเสียสูง สามสิบ เซนติเมตร และควบคุมอัตราการไหลของน้ำเสียให้มีระยะเวลากักพักภายในระบบ หนึ่ง วัน พืชที่ใช้ในระบบได้แก่ กกกลม ธูปฤาษี และพุทธรักษา
สถานีที่ ห้า เทคโนโลยีกล่องคอนกรีตกำจัดขยะ กล่องคอนกรีตที่ท่านเห็นนี้มีขนาดกว้าง สอง เมตร ยาว สาม เมตร สูง หนึ่งจุดห้า เมตร พื้นกล่องคอนกรีตมีความลาดชัน หนึ่งต่อ หนึ่งพัน มีท่อระบายน้ำชักขยะออกจากกล่อง ซึ่งบริเวณปลายท่อด้านในกล่อง ใส่ถ่านป่นหยาบ เพื่อดูดซับกลิ่นจากน้ำชักขยะ กล่องคอนกรีตนี้สามารถใช้กำจัดขยะได้ประมาณ สอง ตัน โดยไม่จำเป็นต้องเติมสารเร่งจำพวก อี เอ็ม และไม่ต้องเป่าลม หรือกลับกองปุ๋ยอีกด้วย วิธีการหมักขยะทำได้ง่ายๆ โดยรองพื้นกล่องคอนกรีตด้วยทรายละเอียดหนา ยี่สิบ เซน